สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีพี่ๆนะครับ ชาวโคกหนองนาทุกท่านนะครับ มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้ก็จะมาถ่ายนะครับ โคกหนองนาโมเดลนะครับ พื้นที่2ไร่1งานนะครับ อยู่ที่อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี อยู่ที่ตำบลนาสวงนะครับ พื้นที่ทั้งหมดของเจ้าของที่เนี่ยนะครับ มีพื้นที่ทั้งหมดอยู่ที่10ไร่นะครับ แล้วก็แบ่งทำเป็นไร่นาสวนผสม หรือว่าโคกหนองนาโมเดลนะครับ เป็นพื้นที่2ไร่นิดๆนะครับ เนี่ยนะครับ ก็มีบ่อน้ำทรงสี่เหลี่ยมนะครับ มีเบิร์มมีตะพักนะครับ แล้วก็คลองไส้ไก่รอบพื้นที่นะครับ แล้วก็ขุดมวลดินในส่วนของบ่อน้ำนะครับ ขึ้นมาทำเป็นโคก ทำเป็นคันล้อมที่นะครับ มีทางเข้าโคกคันล้อมที่หลุมขนมครก คลองไส้ไก่นะครับ เนี่ยนะครับ เราได้ทำการขุดเสร็จประมาณ5วันแล้วนะครับ ก็ความลึกนะครับของบ่อตรงนี้อยู่ที่6 เมตรนะครับ นี่นะครับ มีน้ำออกมาด้วยนะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่โคกหน่อยนะครับ เป็นพื้นที่สูงนะครับ พื้นที่สูงหน่อยนะครับ แล้วก็เราขุดไปอยู่ที่6 เมตรก็เจอน้ำนะครับ ซึมออกมานะครับ เจ้าของที่อยากทำอยู่ตรงนี้นะครับ ที่จริงมันจะมีที่ต่ำกว่านี้นะครับ แต่เจ้าของที่อยากเอาไว้ตรงนี้นะครับ ก็เลยน้ำก็จะไม่ค่อยออกเท่าไหร่เนาะนะครับ ก็พอได้นะครับ เป็นน้ำที่ออกจากใต้ดินนะครับ เนี่ยนะครับผม นะครับ อันนี้คือเนื้อผ้าของงานนะครับ เราจะมีในส่วนของชานของบ่อนะครับ อยู่ที่ 2 เมตรนะครับ นี่นะครับ ชานของบ่อของเราอยู่ที่ 2 เมตรนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเดินได้นะครับ ปลูกอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีเบิร์มอีกขึ้นไปอีกนะครับ เป็นพื้นที่โคกนะครับ ที่สามารถที่จะ ปลูก ต้นไม้ปลูกที่อยู่ที่พักที่อยู่อาศัยได้นะครับ เจ้าของที่เนี่ยนะครับ ก็ติดตามทางเรามานานนะครับ ประมาณเป็นปีแล้วนะครับ ก็มีงบน้อยแต่อยากได้โคกหนองนาในพื้นที่ ของเจ้าของงานตรงนี้นะครับ อยากได้โคกหนองนาสักที่หนึ่งนะครับ เราก็ได้ จัดสรรออกแบบพื้นที่นะครับ ในพื้นที่ 2 ไร่นะครับ ก็เลยจัดเป็น ในรูปของขุดบ่อทรงสี่เหลี่ยมนะครับ เพื่อจะเซฟต้นทุนนะครับ บ่อสี่เหลี่ยมก็จะขุดง่ายหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีคลองไส้ไก่รอบพื้นที่นะครับ คันล้อมที่นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแบ่งพื้นที่ทำเป็นโคกหนองนานะครับ เนี่ยนะครับ บ่อมีขนาดอยู่ที่ 20 คูณ 20 นะครับ นี่นะครับ อันนี้ในส่วนของบ่อนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของคลองไส้ไก่นะครับ นี่เลยเจ้าของที่ได้เอาฟางมาหุ้มดินนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาลงหญ้าแฝกกันเนาะนะครับ หุ้มดินหนามากเลยตอนนี้นะครับ ก็ พอสมควรนะครับณตอนนี้นะครับ นี่เลยนะ หุ้มหนามากเลยนะครับ ก็ดินแต่ละพื้นที่ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวผมพามาชมในส่วนของคลองไส้ไก่นะครับ ตัวนี้จะเป็นทำตามงบประมาณนะครับ ไม่เน้นในเรื่องของความสวยงามโมเดลนะครับ เพราะว่าในเรื่องของความสวยงามเนี่ย นะครับ พอฝนตกลงมาเจ้าของที่จะเข้าใจดีว่าในเรื่องของการพังทลายเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับ นี่นะครับทำโคกหนองนาในราคาประหยัดนะครับ ใช้งานได้จริงนะฮะคลองใหญ่นะครับ มีหลุมขนมครกนะครับ มีน้ำออกด้วยนะครับ นี่นะครับ มีชานอยู่ที่ 2 เมตรนะครับ นี่นะครับคลองไส้ไก่ ระยะเวลาทำงานอยู่ที่ประมาณ 6 วันนะครับ นี่ของไส้ไก่มีความกว้างอยู่ที่ 5 เมตร ลึก 2 เมตรนะครับ หลุมขนมครก มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 4-5 เมตรนะครับ เอา นะครับ งาน เน้นใช้งานได้จริงๆนะครับ นี่มีต้นไม้ด้วยนะครับ ต้นไม้นี่ก็เป็นต้น ประดู่นะครับ เจ้าของที่ก็เอาไว้นะครับ เป็นแลนด์มาร์ค เป็นที่ร่มเงานะครับ มี2ต้นนะครับ ตรงนั้นก็มีด้วยนะครับ พามาชมในส่วนของคลองไส้ไก่นะครับ ดินก็จะเป็นก้อนๆหน่อยนะครับ อาจจะดูไม่เนียนตาแต่ก็ต้องค่อยปรับ แต่งไปนะครับผม ให้ดูเหมาะสมแล้วก็ลงตัวมากที่สุดนะครับ เนี่ยนะ ก็จะมีงานเนียนๆงานธรรมดางานใช้งานได้จริงนะครับ ก็สามารถที่จะ มาคุยกับผมได้นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของคลองไส้ไก่และหลุมขนมครกนะครับ ดักตะกอนน้ำ นะครับ มีเชื่อมต่อด้วยคลองไส้ไก่นะครับ แล้วก็จะมีหลุมขนมครกอยู่ส่วนของข้างหลังด้วยนะฮะข้างหน้านะครับ ตรงนั้น4จุดนะครับ นี่นะรอบพื้นที่เลยนะครับ เอา เนี่ยนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับก็ใช้งบอยู่ที่ 70,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยนะฮะรถขุดเราเป็นรถขุดขนาดใหญ่นะครับ ขุดคลองไส้ไก่นำดินขึ้นเป็นคันล้อมที่นะครับ ดินตรงนี้จะออกเหนียวๆลูกรังหน่อยนะครับ ไม่ใช่ดินทรายนะฮะข้อดีตรงนี้คือดินจะไม่ค่อยพังทลายเท่าไหร่นะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของข้างหน้านะครับ ครับผมก็จะพามาชมในส่วนของข้างหน้านะครับ นี่เลยนะครับ ทางเข้าโคกก็จะอยู่โซนนี้นะครับ รถสามารถที่จะสัญจรเข้ามาได้นะครับ ตรงนี้ก็มีพื้นที่กว้างนะครับ ประมาณ 10 เมตรกว่าๆก็สามารถที่จะสร้างโรงเรือนได้นะครับ ลมมรสุมในส่วนของทิศตะวันตกเฉียงใต้จะมาจากฝั่งนี้นะครับ ลมหนาวจะมาข้างหลังนะครับ ก็จะพัดผ่านตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นแปลงผักก็ได้นะครับ ก่อนที่จะถึงโคกตรงนั้นนะครับ เจ้าของที่จะสร้างโคกตรงนั้นนะที่พักอาศัย นะครับ พอผ่านบ่อไปก็จะเป็นตัวโคกนะครับ ก็จะทำให้พื้นที่เนี่ยนะครับ เย็นสบายนะครับ พื้นที่จะ จำกัดหน่อยนะครับผม ก็จะเน้นในเรื่องของการปลูกผักนะครับ ปลูกป่าไม้นะครับเดี๋ยวโรงเรือนเจ้าของที่จะ เอาไว้ที่อื่นนะครับ เพราะพื้นที่เจ้าของที่เยอะมากนะครับ แต่ทำตามงบประมาณ นี่นะครับ หลุมขนมครก นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ไม่มีน้ำนะฮะตรงนี้ เราขุดเสร็จมาอยู่ที่ประมาณ 5 วันแล้วนะครับ มีรถไถรถยนต์นะครับขับเข้ามา ส่งนะครับ ในส่วนของ กองฟางนะครับ เนี่ยยังมีรอยรถไถอยู่เลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นหลุมขนมครกอีกหลุมหนึ่งนะครับ ทางเข้าโคกตรงนี้นะครับ นี่นะครับความเข้าทางเข้าอยู่ที่ 5 เมตรนะครับ วาง ท่อ PVC กันนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับพี่ท่านไหนนะครับที่สนใจงานขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ เน้นใช้งานได้จริงหรือว่าเน้นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เน้นราคาประหยัดสวยหรู ก็ สามารถที่จะโทรมาสอบถามปรึกษางานขุดออกแบบกับผมได้นะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 082 751 1163 นะครับ แล้วก็ อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 065 926 6987 นะครับ หรือว่าพี่ๆสะดวกแอดไลน์นะครับ เดี๋ยวผมจะมี QR Code ไลน์นะครับ ขึ้นมาให้พี่ๆสามารถที่จะแอดไลน์มาส่ง แบบของท่านมาดูก็ได้นะครับ พื้นที่ออกแบบต่างๆนะครับ ก็ ส่งมาให้ผมประเมินราคาแล้วก็รับชมได้นะครับ ปรึกษาต่างๆนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จะขอตัวนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ กดติดตาม กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ก่อนจากกันไปนะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านนะครับ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองทุกๆวันนะครับ โอเคครับ ผมสวัสดีครับ